ทุกคนเรามาแกะของที่ทำเองกัน ก็จะเป็นสุ่มสติกเกอร์แบบคาปิบาร่านะ มีแบบอยู่ด้านหลังนะทุกคน อันนี้เราเขียนผิดนะ มีแบบอยู่ด้านหลัง ก็คือได้3อัน ได้2อัน ได้4อัน ได้1อัน แล้วก็ได้7อัน แล้วก็ secret นะ ก็คือได้จุดจุดจุดอัน เราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรนะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราจะขอตั้งกล้องก่อนนะ เดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งกล้องก่อน โอเคนะทุกคน เราหาที่ตั้ง กล้องได้แล้วโอ้ย นี่นะ เดี๋ยวเราจะลองเอากรรไกรตัด นะ ว่าเราจะได้อะไร นี่ตัดออกไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเอาขยะออกก่อน นี่อุ้ยอยากรู้ว่าได้กี่อันนะทุกคน ทุกคนคิดว่าจะได้กี่อัน เดี๋ยวเรามาลองเปิดอ่านกันดูนะทุกคน นี่อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เราทำนะทุกคน เราจะไม่รู้บอกนะ เพราะว่าเราเป็นคนทำเราก็ต้องรู้ว่าได้กี่อัน เดี๋ยวเราอ่านให้ฟัง ยินดีด้วยคุณได้7อัน เราได้7อันนะ ซึ่งเราจะมีของแถมให้อีก1อัน คือสติกเกอร์ เฮ้ยเขาเขียนผิดหรือเปล่า อ๋ออันนี้เราเขียนผิดนะทุกคนที่จริงได้6อัน 6อัน ที่จริงได้6อันนะ ก็แถมให้1อันเนี่ยจะได้7อัน นะ โอเค เดี๋ยวเราเอาอันนี้ออกไปตั้งก่อน เดี๋ยวเราควรจะให้ทุกคนดูว่าเราได้ลายน่ารักไหม นี่นะลายที่เราได้ 1 2 3 หุ้ย ก็จะเป็น ม้าแบบม้าอะไรม้าม้วนหรือเปล่า เอ้ยไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว นี่แต่ว่าน่ารักมากนะทุกคน นี่ได้แล้ว1อย่าง เดี๋ยวเราตั้งไว้นะทุกคน จะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปต่อไปเราจะได้รูปอะไร อุ๊ยการ์ดลอยห้ามัน ไม่เป็นไร นี่นะทุกคน นี่ไม่ได้มันเขียนว่านี่คาปิบาร่าวาดรูป นี่แต่ว่าเขาก็วาดรูปจริงๆนะ แล้วก็เอามาตั้งไว้เหมือนกัน แล้วที่เราทำให้เอาของทับไว้เรานั่งอยู่หน้าพัดลมเลยนะ เห็นไหมเนี่ยเรานั่งอยู่หน้าพัดลมเลย นี่อ่ะเราไม่ต้องตั้งกล้องแล้วก็ได้ อันนั้น2แล้วใช่ไหม นี่รูปที่3เป็นรูปคนแบบนี้ รูปที่3งั้นเราว่าเราขอจบ